สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับตอนนี้ตื่นแล้วครับ ตอนนี้ผมอยู่บ้านแพงครับ บอสโจก็ไปใส่เสียงอยู่หนองเรือครับ คิดว่าโดมย่างไปเบิ่งก่อนฮอดใส่แล้ว ห้องพักนักดนตรี แล้วก็มีห้องเก็บของ ครับพวกอุปกรณ์เครื่องเสียงฟืนไฟ ก็คือมันจะอยู่ อยู่บ้านแพงเลยครับบอกกลับบ้านครับ ไปเบิ่งกัน ครับ โอ้ลมแรงครับ บรรยากาศดีเดือนไงเยาเวียน ครับผม โอ้ห้องพักดนตรีสวยงามเลยครับ ข้างบนติดไม้ฝาเชล่า โอ้บ่ได้มาโดดแล้วครับ หลวงพ่อสงกรานต์ครับ ตอนนี้รถ รถนอนครับเขามาอยู่ในโฮมแล้วครับ นี่ เดี๋ยวมือหลังผมอีขอ กุญแจสอบมารีวิว จากมือกัน โอ้อย่างดีเลยครับของพัก ปูกระเบื้องใส่ฝ้าครับอย่างดี โอ้เฮ็ดดีครับครับ โซนนี้ไหนเป็นห้องเก็บของครับ งั้นไปล้ำกับพ่อบ้านสมัยครับ พี่มัด เฝ้าบ้าน อ่าสีล็อกไว้มั้งครับเปิดเบิ่งกัน โอ้บ่ได้ล็อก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  เป็นครั้งแรกของผมเลยครับนี่ โอ้ตกแต่งดีครับภายใน ขออนุญาตขึ้นไปเลยครับเด้อ อืมรถนอน ครับ พระหาก็ขึ้นมาใช่แรกครับ อืม มีห้องน้ำครับ มีห้องน้ำนี่ไหนเป็นหมองนอนครับ โอ้ยางดี ทุกเงินค้ำกับวันเอาลงเลยแสดงว่าใช้งานจริงอยู่ พักหนึ่ง ครับ อันนี้เป็น โอ้นี่เป็นห้องอาบน้ำครับห้องอาบน้ำกับห้องน้ำแยกกัน ครับ นี่ตัวดูดอากาศ อันนี้มอง นั่งรับแขก โซฟานั่งสบายๆครับ ขออนุญาตบอสโจนะครับเด้อขึ้นมารีวิว รถนอนครับ มีทีวีครับ ท่านมีคนเคยรีวิวยังบุเนี่ยผมบ่ ท่านได้เห็นคลิปเลยเถอะนี่ครับ เป็นตาไส้เท่าไหร่เนี่ย นี่ครับ ตะอ้อเป็นตาฮักคือเจ้าของเพิ่นนะครับ อืม เป็นตาเอาไปเห็นรถมิกเท่าไหร่เนี่ย แต่ว่าคอนเซ็ปต์อยากอยากเป็นอยากเป็นเวทีครับมิกอะอยากเป็นห้านมิก พอได้ใส่ไฟแสงสีบูบวาบบูบวาบพอได้คุยกันง่ายๆครับ ครั้งแรกเป็นครั้งแรก ที่ได้เปิดเข้าไปเบิ่งครับ พูดถึงมันก็ สะดวกใส่อยู่เลยครับเนาะ สะดวกใส่แต่ก็ ก็ความคล่องตัวก็อาจจะบ่คือรถตู้ ครับ ความคล่องตัวอาจจะบ่คือรถตู้ อันนี้เป็นลิ้นชักอย่างนี้ อืมเก็บของ ครับ เป็นตู้เก็บสิ่งเก็บของ สภาพใหม่ๆอยู่เลยครับ หรือว่า บอสที่ขายบุ ที่ลองถามเราเบิ่งก่อนหามีคนอยากได้ มันบ่ได้ใส่กันเลยต้นมัน ดีไหมครับ มีห้องอาบน้ำมีห้องนอนมี ห้องอาบน้ำอย่างดีครับ โอเคครับพี่น้องท้ายคลิป ฝากพี่น้องครับบัตรออนไลน์ครับหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทครับ วันที่สิบสี่ พ่อครับภาษาทิต ท้องจันทร์ครับ แล้วก็ วันที่สิบห้าครับพ่อกับมดแดง มาอีกรอบครับ มาอีกรอบ เดี๋ยวผมจี ไปเฮ็ดคลิปอยู่หน้างานให้เบิ่งอีกแค่นึงครับ จบการรีวิว รถบ้านของบอสโจครับ ครับที่เราเห็นรูปพ่อต้องการกะ ขอพรพ่อครับให้ลูกเต้าไปออกงานให้ตลอดปลอดภัยครับให้โชคให้มัน ครับ เดี๋ยวเบิ่งเราก็ยังเรามีชีวิตอยู่นี่ไหมครับรถ ผมอาจจะไม่ได้เคยเห็นพ่อครับเพราะว่า มาก็ตอนพ่อเสียแล้วครับ ขอบารมีพ่อครับปกปักรักษาลูกเต้าครับ คลิปนี้ฝากไว้สำนีสกอนครับสวัสดีครับ